โลสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า โอ้เที่ยงเหรอวันเสาร์นะครับ ตอนนี้นะครับ มื้อนี้เป็นวันเกิดของบ่าวต้อมน้อยร้อยล้านนะครับ วันเกิดบ่าวต้อมนะครับ วันนี้เจยุ้ยนิโรริชแนลนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ ลงเครื่องนะครับ ลงเครื่อง รู้สึกว่าเมื่อแรงนี้ก็จะมี อ่าปาร์ตี้นิดนึงแล้วก็ เอ่อพบปะพูดคุยนะครับ หาเจ้าภาพกันพี่น้อง ตอนนี้เครื่องเสียงตั้งแล้วนะครับ เครื่องเสียงเวทีไฟแสงสีเสียงครบนะครับ <coughs> นำทีมโดยอาจารย์สันซาวชาแนลนะครับผมอ่าอาจารย์สันซาวชาแนลนะครับไอ้สันแดนเซอร์สิบคนผมได้เต้นเบิร์ดบ่นี่ <laughs> เบิร์ดเบิร์ดมานะเบิร์ดพี่น้อง มีเรื่องไปตรงหัวว่าเนี่ยคนสิบอกให้ฟัง ผู้ลงคนฝ่าวเมื่อไหร่จอดรถท่านได้หอดซ้ำไอ้เจ้าคือเมื่อเจ้าวิสัยกลับแล้ว กลับขึ้นมาเถอะแม่อันอันอันแม่ยุ้ยบอกว่าให้มาตั้งเครื่อง เอาตี้พนักจีรถกลับมาถึงข้างบนว่าได้พักซ้ำ <laughs> อันนี้ตัวนี้มาลืมบอกก่อนเนี่ยก็ได้เออ
ประมาณนี้แล้ว โอ้ยังไงมาป่ามา
นี่นี่ที่การมีผู้สั่งความเออนะครับ ตอนนี้เอาเขากำลังประดับตกแต่งเวทีนะครับ เออ โอ้ แบบมาตรฐานนี่นี่แบบมาตรฐาน พี่น้องผมสิพามาคุยครับ อ่า แมรี่เทยหามเราห่อนะครับสวยเอาคือเปียให้หนู
สวัสดีค่ะ เฮ็ดหยังก็แล้วค่ะเพราะเราจะอาบน้ำอยู่
ว่าอยู่เหม็นยังวะ
เว้าบาปน้องกำลังจะอาบน้ำกำลังตัดคลิปอยู่
เอาตี โอ้ ตัดขอกตัดคลิปเออคือเหลี่ยมมงๆเลยนะ
เนี่ยเรือมันตัวมันจะเบิ่งตื้อหนาว
สวยเก่า
สภาพจะมาสวยอย่างกูขึ้นเหลื่อมเขาจะอาบเขาก็เห็นหนาพอเลย
กล่องไอโฟนมันก็ยังสี่ละหนูตัว
กำลังจะอาบน้ำ เป็นไห้คือกล่องอีอยู่เป็นใจญาติว่าแต่เบิ่งไกลๆแห่งคุ้มตาเลยอะเมาเมาหนา
<laughs> บอกคือจังเขาเห็นว่าเออไงนะมันอันอยู่ดูอย่างนี้เราไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าพอพอผ่านกล้องมันจะมันจะเป็น
มันก็เลยเป็นอะไร คือจังหนาพออุ่นจิ้นนี่เลย
มันเข้มมันเข้ม
เป็นอย่างคือเป็นเหมือนเหมือนเงาเงาจัง
ไม่แต่ว่าตอนที่เราจะจะเอาออกไปมันไม่เป็นนี่
ไม่เป็นใช่ไหม
ใช่แต่ตอนถ่ายมันเป็นนะเจ้าภาพเขาไม่ใช่เจ้าภาพเขาน่ะ
เจ้าภาพไล่สดกำลังขายของกำลังอันเปิดตัวสินค้ามาอยู่
โอ้เปิดตัวสินค้าไหมโอ้ไปกวนกันหน้าวะ
แม่ แล้วเบิ่งเขากำลังนี่ในออฟฟิศแหละเขาเปิดตัวสินค้ามา
เออ อ๋อเดี๋ยวเขาไปกวนบาวต่อมหน่อยครับ เจนี่ลุยนะครับ เดี๋ยวมาต่อเครื่องครับพี่น้อง ชุดระบบเครื่องเสียงนะครับ ตอนนี้กำลังลากสายจูงสายต่อสายการชั้นซาวนะครับ ระบบ system เหมือนเดิมครับ อุบลสายอันซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดตอนหน่วยนี้นำทีมโดยซันซาวชแนลนะครับย่ามได้สิได้เงินเนาะลูกพี่ข่อยนี่
โอ้ย
จดหมายจะเป็นนานมากแอดเซนไหม
บ่ได้
จอบทาให้อยู่ได้เอาแต่บ่มาว่านะ
ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนไปให้มองบ้านเลย
โอ้
เขาไปเบิ่งใหม่ให้เขามาให้
โอ้เออ
แต่ว่าเฮ็ดแบบนั้นให้นั่นมันมีใบสลิปบ่มีที่ใบสลิปมันสิยากมันมันเขาได้แล้ววะ ยืนเสียบไว้
อืมโอ้ไอ้นั่นบ่ที่มาไม่ใช่ย่านเดียวนั่นเออได้อยู่ดอกเราโอเคอยู่ดอกอันนั้น
ไม่ได้หลายคนอะไรก็เห็น
รอรอนะครับไอ้ของไอ้ซันนะครับผู้ใดมาทาแป้งแถวๆนี้วะ ไม่เอามันนี่เข้าเหอะมีแต่ แป้ง อันนี้คือระบบเครื่องเสียงนะครับ ที่จะใส่มือนี้ครับคล้ายๆกับ พี เอ ใหญ่นะครับ งานมาแล้วครับพี่น้องครับ Happy Birthday น้องชายนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ดีมีความสุขอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่
ครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยให้ได้สมใจซื้อเจ้านี่ละเนี่ยต้อมน้อยร้อยล้านนี่ละน้องสาธุนะครับ
ครับผมครับผมครับผม ไอ้ไอ้กันนะไอ้กันเลยครับผมไอ้
สาธุคือกันคือกันนะครับ
ให้ปังปังกันร่วมกันร่วมกันครับผม
แม่นครับน้ำกันน้ำกันเนาะ
ปังปังร่วมกัน
วันนี้ครบรอบกี่ปีนะน้องต้อม
สามสิบสามครับ
สามสิบสามปีเต็มแล้วนะครับมันเป็นเด็กชายได้นี่
เป็นใช่แล้วครับ
<laughs> นะครับเบาต้อมนะครับเมื่อนี้จัดเต็มนะครับพี่น้อง อ้าถั่วอรักการนะครับ
บ่บ่เตรียมอะไรหรอกก็พอประมาณนี้แหละ
ที่จริงว่าจะเอาง่ายกว่านี้เลย
มันพื้นที่เฮาบ่ได้
พวกกสิมันตั้งยาก
ครับพื้นที่เฮาบ่ได้แต่ซ้ำ
ที่นี่เขาก็ต้องหันหน้าลงทงอีกต่างหาก
กินข้าวแลงนำกันซื่อๆ
อ๋อมวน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 
พอหอมปากหอมคอครับเดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่ให้มันจัดเต็ม
โอ้หลังนี่นะครับ
แม่นๆครับ
นี่อาณาจักรของบ่าวต้อมนะครับสวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับสวยงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเสร็จเขาต้องค่อยจัดเต็มอันนี้เขาก็เฮ็ดกินข้าวแลงกันซื่อ
อืม อันนี้กำหนดเลยอีกแค่เดือนต้อมแล้ว บ้านหลังนี้
คนเลยกุมภาบ่
กุมภาพันธ์ ที่ใส่
หมู่จักกันฮะ
เต้น
โต๊ะเต้นบ่พี่ไปคุยกับเราแล้วอะไรยังไง
แล้วคือว่าเขาทางผี
โอ้โหเขาจะเอาไปใส่จะเอาเมื่อจะเอามาหนีโมโหจักกันเด้ เรามาหนีมั้ง
ต้องถามต้องถามเมืองต้อมนะครับ ต้องถามดูตอนนี้เป็นเวลาพักกินข้าวเที่ยงนะครับ นี่ข้าวเที่ยง ส้มตำ ตำแก้วต้มไก่ คักเลย นี่ ทีมงานอาจารย์คอนฟอยเรานะครับ
เอาบักอามบักอามนั่น
โอ้เสือขาว เป็นภาพที่น่าประทับใจที่เจ้าย่างถือทิพเขา พอนึกว่าเจ้าสิถือห่วงมัน <laughs> ห่วงมาจาก โอ้ยเสือขาว เสือขาวหอดปันเจ้ายังกินได้อยู่ที่เสือขาว เอายับเอากันเด้อยับเอากันแม็กน้อยยับมาแม็กน้อยเออ
เอานั่งใกล้ๆลูกพี่ครับ
เออ
ยืนนั่งใกล้ลูกพี่
<laughs> เอาเอายอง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 
เพื่อนเอาจานนมเล่าบุค่อยอย่างดอก
นะครับ ว้ายกินกาแฟแล้วหันเอาเลยเอาเลย ตอนนี้นะครับพี่น้องกลับมาบ้านนะครับเพื่อมาเตรียม อุปกรณ์ กซิมี่กล้องนะครับ จะมีกล้อง วันนี้ว่าจะลองไลท์สักสามตัวพี่น้อง ลองไลท์สามตัวซิมี่ฟูจิสอง แล้วก็โซนี่อันหนึ่งนะครับ เตรียมจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะ ระบบสายนะครับ วันนี้มือใหม่หัดไลฟ์นะครับ อีกหนึ่งวันนะครับที่ เอ่อล่องไหลเองนะครับพี่น้องนี่ ลอง test เองก็คือเตรียมไว้แล้ว นี่ โซนี่หนึ่งฟูจิสองนะครับ เตรียมของรอนะครับ น้องเอเดี๋ยวกับเขามานะครับ ตอนน้องเอว่าเนี่ยเขามา เดี๋ยวผมกับเอ็มเตรียมรอไปก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ จะเป็นฟูจิตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้
เอ็กซ์ ที สี่
เอ็กซ์ ที สี่ ตัวนี้ เอ็กซ์ ที สาม ใช่ไหม มันมี สี่ กับ สาม นะพี่น้องอยู่นี่ นี่ นี่สองตัวนี้แล้วก็โซนี่เอ่อ เอ หกพันสี่ แล้วก็ เอ หกพันหก เปลี่ยนเอา หกพันหก เด้อไป เอา หกพันหก เด้อ เฟรมไม่ค่อยชัดเจนกว่าตัวนี้การโดยรวมแล้วมือนี่พี่น้องครับกระเฮ็ดอันนั้นอันนี้นะครับซอยกันไปนะครับ ไปเบิ่งเครื่องเสียงทางบ้านอ่าผู้จัดการยุ่ยแล้วก็เบิ่ง ทางบ้านบ่าวต้อมน้อยแล้วนะครับก็คือผมก็กลับมาเตรียม อ่ากล้องเพื่อจะไปไลฟ์สดให้เพิ่นนะครับเนาะมือใหม่หัดไลฟ์นะครับ ช่วยกันไปพี่น้องครับอยู่น้ำกันหักแพงแบ่งปันกันนะครับ แต่ตื่นคือกะ ประสานงานครับพี่สันเรื่องเครื่องเสียงเอาไว้ที่ตั้งหมองนั่นหมองนี้ยังก็ว่ากันไปแล้วแล้วต่อเครื่องต่ออย่างต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็รอทีมนักดนตรี <coughs> มา sound check แล้วก็ค่อยสิไปเช็คระบบเสียงให้อีกทีนึง นะครับ เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันครับ ก็คือเป็นวันที่ เอ่อมีความสุขของบ่าวต้อม แล้วก็นิลุยชาแนลนะครับ ถือโอกาสนี้ก็อวยพรให้น้องแล้วล่ะนะครับเนาะ นะครับ เอาแล้วพี่น้องคลิปนี้ผมมีหยังหลายก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมเดี๋ยวมื้อแลงหรือว่าจักหน่อยมีหยังเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวสิไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับผม